สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับโดมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ โดมจะพามาดูมาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ จะเป็น Navara Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ตัวเจ้า Navara Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์ที่โดมให้ไว้ด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม หก ห้า ห้า สี่ ห้า หรือที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ โดมจะทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับ ของตัวแคมเปญนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะครับ รับดอกเบี้ยไปเลยครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ห้า ปีหรือ หกสิบ เดือนนะครับสำหรับเจ้า Navara Pro ทู เอ็กซ์ นะครับ หรือลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการผ่อนแบบสบายๆนะครับ ก็รับการผ่อนไปเลยครับถึง เจ็ด ปีนะครับ หรือ แปดสิบสี่ เดือนนะครับ ยังไงนะครับคลิปนี้นะครับโดมก็ขอฝากไว้กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปดีๆนะครับโปรโมชั่นดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโดมต้องขอตัวไปก่อนแล้วคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่กับแคมเปญดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ